ร้านอะไหล่ไบค์ช๊อปสวัสดีครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับ ใครที่ถัง KR รั่วบ่อยๆนะครับเราก็จะ ทำแบบนี้ก็คือ ถังมิเนียมครับผม ซื้อถังมิเนียมมาแล้วก็ ถังตัวนี้ถังเก่าๆนะครับของลูกค้าเราก็จะตัดออกเลย ครับผมตัดใต้ถังออกเลยนะครับตัวนี้ สำหรับลูกค้าที่หาถังไม่ได้ใช่ไหมครับถังสภาพไม่ดีกลัวรั่วเงี้ยเราก็ไปซื้อตามกลุ่มมาเลยตามกลุ่ม KR ตามกลุ่มอะไรแบบถูกๆนะครับใบละ500อย่างเงี้ยคือสภาพแบบเน่าๆเลยอะครับก็คือ เราไม่ต้องการอยู่แล้วเราแค่ต้องการแค่ทรงถังเท่านั้นเองเราจะใส่ฟิลเดิมนะครับแต่ว่ายัดมิเนียมครับผม ก็เอามาทำสีอย่างเงี้ยครับผม ตอนนี้ที่ร้านนะครับก็ยังรับทำสีอยู่นะครับสำหรับถังแบบเก่าๆเลยถังแบบสภาพไม่ดีอ่ะ ก็คือรับทำครับผม ทำก็ สีนะครับให้ดูงานสีก่อนนะครับ งานเส้นนะครับ การวางเส้นการ ติดสติกเกอร์นะครับตัวนี้สติกเกอร์เคลือบเงาด้วยนะครับ ให้ดูถังมิเนียมถังมิเนียมก็สั่งกับทางร้านเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีให้เลย ลูกค้าก็ส่งแค่ถังมาอย่างเดียวนะครับถังสภาพแบบผุๆนั่นแหละครับผม สั่งมาเลยเราต้องการแค่ ชิ้นข้างบนเฉยๆเพื่อจะได้ feel เดิมนะครับ ตัวนี้ ทีนี้เราก็จะเอามา ใส่ในใต้นี้มันจะพอดีเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยมันก็จะสวมเข้าไปอย่างเงี้ยครับผม สวมเข้าไปปุ๊บก็จะมีก๊อกให้ ตอนประกอบเนี่ยมันก็จะมาล็อกกับตรงนี้พอดีครับ เนี่ย มันจะพอดีเลยนะครับมันจะล็อกกันพอดีเลย ครับผม จบปัญหาการรั่วนะครับตัวเนี้ย สำหรับใบนี้นะครับถังก็ใส่น้ำมันได้เยอะอยู่นะใครกลัวว่า เอ๊ะใส่แล้วมันหมดไวหรือเปล่านะครับมันก็ใบใหญ่อยู่นะ ให้ดู นะครับ ใบใหญ่อยู่นะครับ ก็บรรจุได้สัก หลายลิตรอยู่นะตัวนี้ ให้ดูถังแล้วก่อน ไม่รั่วแน่นอนครับตัวนี้รับประกันครับผม พอเราใส่ตัวนี้เสร็จ กลับด้านมา เราก็เอา ฝาตัวนี้นะครับ มาปิดได้เลย เพราะว่ามันจะเจาะรู3รู ตรงกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็สั่งกับทางร้านเลย ตัวนี้ก็จะมี ตัวกันน้ำมันอยู่ครับตัวนี้ ก็ใส่ตรงนี้ เผื่อเป็นช้อยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ หาซื้อถังมาถังราคาถูกๆนะครับ 400-500 อย่างเงี้ย จบครับ สวยงามครับผม ไม่มีใครรู้นะครับ ว่ายัดมิเนียมมานะครับผม ยังไงฝาก เพจร้านด้วยนะครับ ก็คือเพจอะไหล่ไบค์ช๊อปนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็คือสามารถโทรมาปรึกษาได้นะครับ เบอร์โทรเบอร์นี้ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามทางเพจอะไหล่ไบค์ช๊อป แล้วก็ช่องทาง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ